ตานี่มันเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญมาก เราใช้มองเห็นมองอะไรต่างๆ สิ่งต่างๆนะครับ แล้วถ้าเป็นโรคตาที่อันตรายแล้วบางทีมันรักษาแล้วแก้ให้กลับมาดีได้ยากนะฮะ การดูแลรักษาตาเนี่ยควรจะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหากับเขานะฮะ อันที่หนึ่งก็ในเรื่องของความสะอาด คนเราก็ควรจะล้างหน้าให้ให้สะอาด แล้วก็ล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ บางคนเนี่ยจะมีอาการคันหรือว่ามีนิสัยชอบเอามือเข้าไปจับไปลูบไปคลำที่ที่ดวงตาก็จะทำให้มีโอกาสเกิดการติดเชื้อที่ที่ดวงตาได้ง่าย เพราะฉะนั้นหนึ่งเราก็ควรจะล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอๆ แล้วก็สองเราก็ไม่ควรจะไปไปจับไปคลำหรือไปขยี้ตาอันนั้นนะฮะ การใช้สายตาก็ก็เหมือนกันนะฮะ คือการใช้สายตาเนี่ยควรจะอยู่ในเกณฑ์ที่ที่พอเหมาะพอสม โดยทั่วๆไปถ้าเราอ่านหนังสือหรือใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยครับเอ่อประมาณสัก หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาทีเนี่ยเราควรจะละสายตาจากหนังสือหรือคอมพิวเตอร์มองไปที่ไกลๆลุกไปยืดเส้นยืดสายสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็จะช่วยทำให้ลดอาการที่จะเกิดตาล้ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงได้ได้มาก ผู้ใหญ่โดยทั่วๆไปเนี่ยฮะเมื่อไหร่จะไปพบแพทย์ ก็หนึ่งก็คือเมื่อมีอาการผิดปกติที่ตา อาจจะมีอาการตามัวเอ่อมองไม่ชัด ตาแดง เจ็บตาคันตา ก็แล้วแต่ หรือว่าอันที่สองก็ในกรณีของการตรวจตาเป็นระยะระยะ ในคนที่อายุเกิน สี่สิบ ปีเป็นต้นไปเนี่ยโอกาสที่เราจะพบโรคตาที่สำคัญ เช่นโรคต้อกระจก โรคต้อหิน เบาหวานเข้าตาหรือจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุก็จะมากขึ้นมากขึ้น ดังนั้นแม้เราไม่มีอาการอะไรก็ตามเนี่ยทุกๆหนึ่งหรือสองปีเราก็ควรจะไปตรวจตาดูสักหน่อยหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการใช้ตัว contact lens นะครับ หรือเลนส์สัมผัส ปัจจุบันมีมีบางคนเนี่ยไปใช้เลนส์สัมผัสในการเอ่อเสริมสวยเป็นแฟชั่น เลนส์ big eye เลนส์เปลี่ยนสีดวงตาอะไรต่างๆเนี่ยก็มีข้อแนะนำนิดหนึ่งนะครับ คือตัวเลนส์สัมผัสต่างๆเนี่ยก็จะควรจะเป็นเลนส์ที่ผลิตได้อย่างมีมาตรฐานนะครับ เป็นคอนแทคเลนส์ที่มีขนาดปกติรูปร่างปกติ แล้วก็การใช้งานเนี่ยควรจะใช้งานอยู่ในสภาพแวดล้อมซึ่งไม่มีฝุ่นละออง ไม่มีสารเคมี และก็ไม่มีเอ่ออะไรสกปรกอยู่รอบๆ และข้อสำคัญก็คือว่าควรจะใช้งานในระยะเวลาเท่าที่จำเป็นสั้นที่สุด สำหรับคนบางคนนะฮะมีอาการผิดปกติทางตา เช่นมันเจ็บตา เคืองตาคันตาเนี่ยแล้วก็จะไปซื้อยาเอง อันนี้ขอแนะนำว่าเอ่อเมื่อมีอาการผิดปกติเนี่ยควรจะไปพบแพทย์นะฮะแล้วก็ตรวจดู เพราะว่าเวลาเราไปซื้อยาเองเนี่ยบางครั้งเราจะไปได้ยาที่มีสารสเตียรอยด์ผสมอยู่ ยาที่มีสารสเตียรอยด์ผสมอยู่เนี่ยเมื่อใช้แรกๆอาจจะรู้สึกสบายตาดี แต่ว่าใช้ไปนานๆจะเกิดภาวะแทรกซ้อนจะเกิดต้อกระจกแล้วก็ต้อหินได้มาก อันนี้เป็นโรคซึ่งอาจจะทำให้ตาบอดได้ควรจะระมัดระวังเอาไว้
สวัสดีครับ นี่คือรายการหนี้แผ่นดินและทุกวันอังคารในรายการหนี้แผ่นดินนะครับ เรานำเสนอเรื่องราวของสุขภาพเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มครับ
ปวดหัวปวดเมื่อยตัวทั้งตัว
ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดใหม่ๆ
จากคนกี่หมื่นกี่แสนคนก็แล้วแต่
แล้วก็ไม่รู้ตัวว่าป่วย